ตรงนี้นั่นเองทีนี้เราเห็นว่าภาพรวมคือเวลาเราทำโจทย์เลขยกกำลังใช่ปะอ่าเวลาทำทำโจทย์เลขยกกำลังน้องต้องจำเลยว่า ก็คือน้องก็ต้องทำฐานเท่ากันถูกต้องปะอ่า ต้องตามหลักคืออย่างนี้วะเป็น concept ง่ายๆถูกต้องไหมเออทำฐานให้เท่ากัน ประมาณนี้นั่นเองนะ ทีเนี้ยปัญหาคือว่าข้อนี้จำเป็นไหมที่ต้องทำฐานเท่ากันไม่จำเป็นแต่ว่าหลักการอะเวลาน้องทำโจทย์เลขยกกำลังอะก็คือต้องทำฐานเท่ากันเท่าที่ทำได้นั่นเองนะประมาณนี้ทีนี้เราจะเห็นว่าเอ๊ะข้อนี้พี่มันมี สอง เอ็น ใช่ไหม สอง เอ็น สอง เอ็น และ สอง เอ็น เฮ้ยมันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เราจะต้องกำจัดออกไปโดยการดึงตัวร่วมใช่ไหมแต่ตอนนี้เราดึงตัวร่วมไม่ได้ซึ่งเพราะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนื่องจากว่ามันยังติดด้านบนอยู่ใช่ไหมเราต้องกระจายออกมาก่อนอ่ะพี่ก็กระจายออกมาพี่จะเขียนใหม่ว่าก็คือจะเป็นเก้า คูณกับสองกำลัง n แบบนี้ทีนี้พี่กระจายไอ้ที่คำว่าบวกหนึ่งนี้ออกมามันมันจะกลายเป็นอะไร คูณสิบกำลังหนึ่งแบบนี้ใช่ไหมสองเอ้ยจะคูณสิบกำลังหนึ่งขออภัยสองกำลังหนึ่งนั่นเองแบบนี้ใช่ไหมนี่ทีนี้ถามว่าพี่มันกระจายได้ไงอ่ะก็เพราะว่าถ้าเราเรียนเลขยกกำลังมาคืออย่างนี้ ก็คือว่า a กำลัง x กำลังคูณกับ a กำลัง y เงี้ยซึ่งแน่นอนว่ามันจะเท่ากับอะไร a กำลัง x บวก y ถูกต้องปะแต่ทีเนี้ยเราแปลงกลับกันไงตอนเนี้ยเราอยู่ในรูปของฝั่งด้านขวามือใช่ปะแต่ว่าเราต้องการย้อนหลังมาที่ฝั่งนี้ไง โอเคปะประมาณนี้เนาะพอเข้าใจนะถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาได้เลยนะว่าที่มาที่ไปอย่างเงี้ยไม่เข้าใจอย่างเงี้ยยังไงนั่นเองส่วนเอกสารก็คือแจกฟรีนะเดี๋ยวน้องไปทักที่เพจ J&B Tutor ได้นะตรงนี้โอเคเนาะอ่ะดูต่อนะตรงนี้ลบ กับสิบสี่นะ คูณกับสองกำลัง n นะแล้วก็คูณกับสองกำลังลบหนึ่งนั่นเองแบบนี้นี่นะแล้วก็ส่วนด้วยนี่ อะไรเอ่ยสิบคูณกับสองกำลัง n บวกหนึ่งนั่นเองตรงนี้อ่ะฉะนั้นเราต้องเห็นว่าตัวนี้คือสิบนะ คูณกับสองกำลัง เหมือนเดิมเลยน้องกระจายมันออกมาถูกต้องไหมเหมือนกันเป๊ะก็คือคูณกับสองกำลังหนึ่งเหมือนกันถูกป่ะตรงนี้นี่นะประมาณนี้ เสร็จปุ๊บลบกับเจ็ดสองเองนะคูณกับสองกำลัง n อ่ะอีนี่ลบสามนี่ถูกไหมอ่ะแบบนี้ ทีนี้จะเห็นว่าโอ้โหเรากระจายกระจายมานี่วุ่นวายโอ้โหโยเยียเยียไปหมดเลยถูกป่ะแต่ไม่เป็นไรเราลองดูภาพรวมก่อนว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะเห็นว่าเราสลัดไอ้พวกเลขยกกำลังที่มันมาบวกกันตอนแรกออกไปได้ได้หมดละนี่เห็นไหมนี่ใช่ไหมให้เราทำอะไรต่อดึงมันออกไป อ่าดึงมันออกไปเราจะได้ว่าภาพรวมต่อไปคือตรงนี้น้องจะได้เป็นเจ้าสองกำลัง n ใช่ไหมแล้วก็ดึงออกไปละจะเหลือแค่อะไรเก้าคูณสองใช่ไหม ลบกับสิบสี่คูณกับสองกำลังลบหนึ่งถูกต้องไหมแบบนี้ ถูกต้องไหมเออแบบนี้นะส่วนด้วยล่างนี่ด้านล่าง ด้านล่างของเราคือจะดึงสองกำลัง n มาเช่นกันถูกต้องไหมแบบนี้แล้วเราจะเหลืออะไร สิบ คูณสองกำลังหนึ่งถูกต้องไหมพี่เขียนเป็นสองแบบนี้นะโอเคปะแล้วก็ลบกับเจ็ดสิบสองนั่นเองนะคูณกับสองกำลังลบสามเองทีเนี้ย หน้าบ้านของเราหายไปละตัดทิ้งไม่มีอะไรละถูกไหมเหลือแค่อะไรเหลือแค่ ไอ้ที่ข้างในนี่แหละก็ต้องจัดรูปเรียบร้อยนั่นเองนะทีนี้ถามว่าเอ๊ะทำไงต่ออ่ะก็แน่นอนว่าน้องคูณเลขปกติทั่วไปถูกต้องไหมก็ได้เป็นอะไรเก้า สอง สิบแปดถูกต้องไหมอ่าแล้วคูณไปเลยคือสิบแปด ลบกับสิบสี่กำลังคูณกับสองกำลังลบหนึ่งนั่นเองทีนี้สองกำลังลบหนึ่งคืออะไรอ่ะถ้าถ้าใครจำทฤษฎีเลขยกกำลังไม่ได้คือนี่ก็คือว่า a กำลังลบ n จะเท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n นั่นเองแปลว่าถ้าเลขยกกำลังติดลบอย่างเงี้ยเราก็ต้องกลับเศษเป็นส่วนถูกต้องไหมก็จะกลายเป็นอะไร หนึ่งส่วนสองถูกต้องปะอ่าน้องก็แปลงไปเลยคือหนึ่งส่วนสองแบบนี้ปุ๊บนี่นี่นะส่วนด้วยนี่ ก็คือสิบคูณสองได้เลยยี่สิบถูกต้องไหมน้องเขียนอะไรคือยี่สิบนั่นเองแบบนี้นี่แล้วก็ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นี่ก็คือลบ เจ็ดสองใช่ไหมทีนี้น้องก็ตบตัวนี้ลงมาเลย สองคูณสิบลบสามถูกไหมก็เป็นอะไรตบลงมาปุ๊บจะเป็นหนึ่งคูณสอง หนึ่งส่วนสองกำลังสาม สองกำลังสามมีค่าเท่าไหร่แปดถูกต้องปะฉะนั้นแล้วตัดเลยอ่านี่ก็แปดใช่ปะแปดหนึ่งแปดแปดอะไรได้เจ็ดสองแปดเก้าใช่ปะตรงนี้นี่นะแล้วก็ตรงนี้ตัดได้หรือว่าตึ๊บตึ๊บก็คือเจ็ดถูกต้องไหมนี่ฉะนั้นแล้วเราจะได้ว่าด้านบนคือสิบแปดลบเจ็ดได้สิบเอ็ด ใช่ไหมส่วนด้วยอะไรยี่สิบลบ เจ้าเก้าถูกปะซึ่งยี่สิบลบเก้าได้อะไรสิบเอ็ดอ้าวโอเคฉะนั้นก็คือสิบเอ็ด สิบเอ็ดส่วนสิบเอ็ดได้เท่ากับหนึ่งนั่นเองก็จบสำหรับข้อนี้นะโดยกาข้อที่หนึ่งนั่นเอง